ฉันรู้สึกเราเข้ากันพอดี ยิ้มที่เธอมีไม่เหมือนใครๆ รู้หรือเปล่าว่าฉันพาไปไกล ทุกนาทีที่ได้พบกับเธอ อยากอ่านความคิดเธอออก ช่วยบอกสักคำได้ไหม คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า ฝันของฉันวันนี้มีเพียงเธอ ฝันของเธอมีฉันบ้างหรือเปล่า ฉันคอยจดจำเรื่องราวของเรา หรือว่าเธอไม่ได้คิดอะไร อยากอ่านความคิดเธอออก ช่วยบอกสักคำได้ไหม คิดเหมือนกันหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ แครอทค่ะ
รถเมล์ค่ะ
มะเหมี่ยวค่ะ วันนี้นะคะพวกเราทั้ง3คนก็มาอยู่ในโครงการเตรียมความพร้อมพี่เลี้ยงค่ายลูกแม่ไทรจิตใจงาม ปีการศึกษา 2555 ค่ะว่าแต่โครงการนี้เขาจัดขึ้นเพื่ออะไรคะ
โครงการนี้นะคะก็จัดมาเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับรุ่นพี่นะคะ ที่จะมารับน้องปีหนึ่งในวันที่ 5 ถึงวันที่ 10 มิถุนายนนี้ค่ะ
แล้วพี่ๆเหล่านี้เขาเป็นใครกันเอ่ย
ไม่ใช่ใครจากที่ไหนนะคะ แครอทเป็นรุ่นพี่ของทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเราทั้งนั้นเลยค่ะ
ค่ะ งั้นเราทั้ง3คนนะคะ ไม่รอช้า ตามไปเก็บภาพบรรยากาศสนุกๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ
อารมณ์ณบัดนี้ หัวใจชักคันละลันละลาเล่นสวยเข้าตาสะจนจับใจ โวโอ เธอเนียนมากไปมั้ง จะปล่อยไปฟรีๆได้ไงสวยใจละลายสวยใจละลายละลาย จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันวอนให้เพลอตัวจะเชยอยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปซะ แจมแจดำแจมว้าวแม่บัดนาวนั้นโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่เคค่ะ อดีตนายกสโมสรนักศึกษาปี 54 ค่ะวันนี้พี่เคมาทำอะไรคะ
อ๋อมาเป็นเวทีกลางครับ แล้วก็มาช่วยดูแลน้องๆในการจัดค่ายนะครับ อบรมพี่เลี้ยงลูกแม่สาย
ไม่ได้เป็นนายกแล้วมาทำไมอีกอะคะ
เขาว่ายังใช้งานอยู่ครับ
อ๋อยังไม่หมดตำแหน่ง แล้ววันนี้เป็นไงบ้างคะบรรยากาศตอนเช้าสนุกไหม
โอ้ยสนุกมากครับน้องๆทุกคนเนี่ยมีความสุขทุกคนเลยนะครับเพื่อนพี่ๆก็มีความสุขกัน
พี่เคเป็นตัวตลกให้น้องๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วเนี่ยเอฮาปาจิงโกะไร้สาระไปวันๆครับ
ดวงซวยมากครับ โดนสองรอบเลย
ไม่คิดว่าเราโชคดีเหรอคะ เพราะว่า
ไม่คิดแล้วครับ
เป็น 1 ใน 100เลยนะคะ
ซวยมาก ซวยมากเลย คนอื่นเขาไม่โดนกันเลยนะ ผมโดนสองรอบ ปกติมีคนเรียกแต่ว่าไอ้ดำ ไอ้ดำ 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 ไอ้ดำ
งั้นขอสามคำให้กับคนที่มาปะแป้งเราด้วยค่ะ
กูซวยมาก
มันขาวมาก
เข้าจมูก
ฉันมองเธออยู่ที่ริมหน้าต่างในใจก็เขินแทบตายแค่แอบมองเธอไกลๆแอบหวังเล็กๆไม่รู้ต้องเริ่มยังไงให้เธอได้รู้ความในใจสักที บังเอิญจริงๆวันนี้เธอยืนใกล้ๆชวนคุยได้ไหมหรือว่าฉันควรจะยิ้มให้เธอ เอาไงดียิ่งคิดก็ยิ่งเริ่มเบลอในทันใดนั้นเธอก็พูดออกมาว่าแอบรักฉันมาตั้งนานอยากพูดคุยและได้เจอทุกวัน โอ้ต้องกลัวไม่เธอ
เอาแล้วนะ 3 4
ตอนนี้นะคะ พี่เลี้ยงก็ได้แบ่งกลุ่มกันทำกิจกรรมของพวกพี่ๆเวทีกลางกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ฐานสภาวะทิ้งตัวค่ะ เรามาถามความรู้สึกแคร์เลยนะคะ มีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้สัมผัสฐานนี้แล้ว
ค่ะก็ได้ขึ้นไปลองเล่น2ครั้งด้วยกันครั้งแรกงอขาลงมาเพื่อนเจ็บแต่ครั้งที่2นะคะ ก็ลงมาแบบเสียวๆแต่ก็ลงมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ ก็แบบก็ตื่นเต้นขึ้นไปก็เลยกลัวเพื่อนรับไม่ได้เนี่ยกลัวตายค่ะกลัวตายค่ะกลัวตายค่ะ
งั้นขอสามคำกับฐานนี้เลย
เห็นอะไรไหมคะ ตอนนั้นเขาเรียกว่า
จุดสุดยอด จุดสุดยอด
ไม่เป็นกันจนหัวใจเต้นแทบไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหวพูดอะไรเธอและเธอไม่คิดไม่ฝันว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอยากจะขอเวลานอกให้ฉันเตรียมใจสักนิดนะคนดี
แบนอะ
จากคณะอะไรเอ่ย
เศรษฐศาสตร์เสกเดียว
แก้ผ้าทำไมอะคะ
เขาให้เล่นเกมเพื่อนให้ถอดอะ
เชื่อเพื่อนไม่เห็นเพื่อนคนอื่นก็ถอดเลย
ถอดนะ
ถอดอยู่คนเดียวรู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ดีดีเย็น โล่งดีก็สนุกดีครับ
แล้วกางเกงตัวนี้จะเอาไว้ไหมคะ
ฮาดี เอาใส่
งั้นขอ3คำสำหรับกางเกงตัวนี้
ทิ้งไปเถอะ
โอเค
ใจเต้นแทบไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหวพูดอะไรเธอละใจ
สามคำ
สามคำ
สามคำสามคำสามคำสุดยอดมาก
ขอเดินข้างเธอ เธอก็คงไม่รู้หรอกว่าปากและใจมันไม่เคยอยู่เยื้องกัน ขอ เดินจูงมือ หวังว่าคงไม่ถืออะไรไม่ใช่ไม่ไหวก็เพราะรักเธอจะล้นใจจะบอกว่ารักรักเธอรักเธอจะบอกชอบนะชอบเธอชอบเธอหัวใจฉันคิดยังไงให้รู้เลย
อยู่กับรักข้างเดียวจนเปลี่ยวหัวใจ ข้างขวาของสมการความรักหายไปเธอ
ใช่ไหม ให้ฉันรักได้หรือเปล่า
รักฉันเองก็อยู่ข้างเดียว รักของใครกันนะที่จะเลี้ยวมาเธอใช่ไหม เธอก็ดูน่ารัก และแสนดี กลิ่นไอรักจากเธอวิ่งเข้ามา มาปะทะความฝันที่ฉันมี ค่อยๆเริ่มสดใสขึ้นทุกที Help me, help me please. Double love love love
จะบันรักให้เธอ
Double kiss kiss kiss
ขอมันหอมให้เธอ
มาเลยมาอ่ะไอไออ่ะไอไอ
มาหอมสักที
Double love love love
มาบันรักให้กัน
Double kiss kiss kiss
Kiss กันคนละที
อย่ามัวคิดอ่ะไอไออ่ะไอไอ
Oh baby double love.
ชื่อเฟิร์นค่ะ
Unit ไหนเอ่ย
Unit 2ค่ะ
ค่ะวันนี้เป็นไงบ้างกิจกรรมทั้งวัน หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
สนุกค่ะ
สนุกแค่ไหน สนุกอย่างไร ช่วยบอกหน่อยได้ไหม
มากค่ะตั้งแต่มานั่งตรงนี้จะสนุกมากเป็นพิเศษ
ทำไมอะคะกลุ่มนี้มีอะไรพิเศษเลย
มันเป็นอะไรที่ มันเหมือนกระปุกออมสินแต่ก็ไม่ใช่
อะไรอะ
ขออุบไว้ค่ะ
แล้วปีที่แล้วได้มาค่ายไหมคะ
ค่ายลูกแม่ไทรมาค่ะมา
โดนสัมภาษณ์ใช่ไหม
ใช่
แล้วเราจำได้ไหมว่าเราตอบสัมภาษณ์เขาไปว่าอะไร
ข้าวที่นี่ไม่อร่อยกินข้าวที่บ้านอร่อยกว่า
แล้วปีนี้มาทำไมอะ <laughs> แล้วไม่ห่อข้าวมาทานเลย
เพื่อเปลี่ยนแม่ครัวคนใหม่แล้วอะไรอย่างงี้
แล้วเป็นไง ปีนี้เป็นไงคะอยากกลับไปทานข้าวบ้านอีกไหม
กินได้ค่ะกินได้อร่อยด้วย
อร่อยนะ งั้นขอสามคำฝากไปถึงแม่ครัวปีนี้
ยังไม่ทันคิดเลยอ่ะ ยังไม่ทันคิดเลยอ่ะ
เอางั้นเอาปีที่แล้วก่อนก็ได้
ฝากแม่ครัวแล้ว
สามคำฝากปีที่แล้วนะ
ทำไมเถอะ
ชื่อหวานค่ะคณะบัญชีค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างคะกับกิจกรรมค่ายคะ
สนุกมากค่ะ คือแบบพี่น่ารักมากอะ
นี่ขนาดสนุกมากอะเนี่ย
สนุกจริง
จริงปะเนี่ยโกหกปะเนี่ย
จริง
จริงเหรอ แล้ววันนี้ได้เต้นบ้างปะ
ยังไม่ได้เต้นเลยอะอยากเต้นมากรอจะเต้น
งั้นเต้นเลยลุกเลยเต้นเลยเอาปะ
ไม่ได้เลย
จริงเหรอ
ชื่อพี่พลอยค่ะ เป็น MC สันทนาการของเวทีกลางปีนี้ค่ะ
ได้ข่าวมาว่าได้ฉายามาว่าใจบาปปะคะ คิดยังไงกับฉายานี้เนี่ย
ภูมิใจมากที่ได้ทำฉายานี้ มันเป็นเหมือนคำติดปากของพี่มากกว่า พี่เลี้ยงปีนี้เหรอคะ ก็รู้สึกว่าส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นน้องพี่เลี้ยงชุดใหม่ที่เพิ่งได้เข้ามาทำเป็นปีแรก ก็สู้ๆ อยากจะฝากให้น้องๆสู้ๆอะค่ะ
เป็นไงบ้าง บรรยากาศ2วันที่ผ่านมา
โอ้สุดยอด
สุดยอด
เยอะ
เหรอว่าแกเยอะ
ไม่
แล้วพี่ชายเป็นพี่เลี้ยงมากี่ปีแล้วอะคะ โอ๊ย
ปีนี้ปีที่สี่ <laughs> ปีนี้ปีที่สี่ครับ
ทำไมทำเยอะจังเลยอ่ะ มันสนุกเหรอคะ
อ๋อ ก็รู้สึกทำแล้วรู้สึกดีครับ มีความสุข
ไม่เบื่อเหรอ
ก็เราเหนื่อยแต่เห็นน้องๆยิ้มก็มีความสุขอะครับ
ใช่เหรอ จากความรู้สึก
จริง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 
ครับผมพี่ไวครับ
พี่ตี้ครับ
พี่นนท์ครับ
แล้ววันนี้มาทำอะไรกันคะ
ก็มาเรียกได้ว่ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้กับน้อง
แล้วน้องๆพี่เลี้ยงปีนี้เป็นยังไงกันบ้างอะ
โอเคครับน่ารักน่ารัก
น้องๆน่ารักมากครับ แล้วก็น้องๆให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ทุกคนใส่ใจในการที่จะรับข้อมูลใหม่ๆ หรือว่าทักษะใหม่ๆเข้ามา
เฮ้ยแซ่บป่ะรักที่สุด เฮ้ย เป๊ะเวอร์อะ
สงสัยใช่ไหมทุกครั้งที่เธอได้ฟังเพลงฟังเพลงที่ฉันส่ง
ส่งให้เธอได้ฟังนะ
มีคำคำหนึ่งเป็นคำคำเดิมมันคอยเติมมันคอยจะซ่อนอยู่
ในทุกเพลงเลยใช่ไหม
คิดถึงเธอ
Listen up KC Coco Style
หัวใจ
Pop the bass 恋しようぜ
เขียนให้ไป
愛するรัก goodbye
ไม่เธอ
รู้ใช่ไหมมีอะไรที่เหมือนกัน
เพลงรักก็ต้องมีคำว่ารัก
วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว เป็นไงบ้างคะ เสียใจปะคะ
ไม่เสียใจค่ะ ดีใจค่ะที่ได้มาทำอีกปีหนึ่ง
นี่ทำกี่ปีอะคะ
2 ปีเท่านั้นเองค่ะอายุยังน้อยอยู่ ก็รู้ว่าทุกคนเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยกันมากๆเลย อยากให้ทุกคนทำกันต่อไป เหนื่อยก็ไม่เป็นไรเราสู้อยู่แล้ว
พอกันค่ะ
รู้สึกยังไงกับ 2 วันที่ผ่านมาสำหรับกิจกรรมนี้
สนุกสนานมากเลยค่ะทำให้ได้เพื่อนได้ความรู้ต่างๆ จากพี่ๆ วิทยากรต่างๆนะคะ ทุกคนสุดยอดเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับโครงการเตรียมความพร้อมให้กับพี่เลี้ยงนะคะ พวกเราทั้ง3คนก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องปีหนึ่งในวันค่ายลูกแม่ไทรจิตใจงามวันที่ 5 ถึงวันที่ 10 มิถุนายนนี้ค่ะ
ค่ะ และพี่ๆน้องๆนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ เพราะตอนนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากค่ะ
และในตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่พวกเราทั้ง 3 คนนะคะ ต้องขอตัวลากลับไปพักผ่อนแล้วค่ะ แล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันค่ายนะคะ
ก็ไม่รู้ใจมันก็ลุ้นอยู่
แล้วคิดถึงฉันบ้างไหม
สวัสดีน้องๆว่าที่พี่เลี้ยงทุกคนนะคะ หวังว่า 3 วัน 2 คืนที่น้องมาอบรมครั้งนี้ก็คงจะได้ทั้งความรู้แล้วก็ความประทับใจไปด้วย ในส่วนของความรู้พี่ก็หวังว่าจะเอาความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้ในงานค่าย แล้วก็ความประทับใจความทรงจำที่ดีในงานค่ายนี้ก็ขอให้เป็นกำลังใจในการที่จะต่อสู้ฝ่าฟันกับค่ายทั้ง 3 ค่าย 6 วันนะคะสู้ๆนะคะน้องหวังว่าคงจะได้สิ่งดีๆกลับไปทั้งจากวันนี้แล้วก็ในวันค่ายจริงค่ะขอบคุณค่ะ
เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบว่าลึกแต่ไม่ลับกับคำนั้นเพลงรักเขามีให้คนที่รักและเธอ ก็มีให้ฉันบอกรักก็เลยตั้งใจส่งเพลงเพลงนี้ให้ไปได้ยินไหมนี่ละเสียงจากใจฉันว่ารักเธอ